รีวิวกิน After ยำครั้งแรกในชีวิตกันค่ะ ด้วยความที่เป็นคนใต้นะคะ มาพัทยาทั้งทีก็ต้องมาจัด After ยำอาหารก็มาเสิร์ฟกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะมีเป็นยำรวมเวอร์ๆนะคะ บอกเลยว่าสั่งมาแบบจัดหนักจัดเต็ม แต่ด้วยความที่แป๊กเป็นคนชอบกินยำปูม้ามากๆ เรียกได้ว่าปูม้า lover เลยก็ว่าได้นะคะ ก็ดูดแทะกัดแบบไม่หยุดไม่กลัวว่าฟันจะแตกใดๆทั้งสิ้นนาทีนี้ขอกินแบบให้อร่อยที่สุด ด้วยความที่กินยำกินปลาร้าไปนะคะกลิ่นปากก็ค่อนข้างที่จะแรงมาก แต่ทริปนี้แป๊กพกตัวช่วยมาด้วยค่ะนี่เลยยาสีฟันบูมยาสีฟันสมุนไพรนวัตกรรมสูตรไมโครโนเจล ตัวช่วยที่ทำให้ฟันแป๊กแข็งแรงไม่ทำให้เนื้อฟันสึกกร่อน แป๊กกัดแทะปูแบบเมามันไม่กลัวฟันแตกเลยเพราะแป๊กใช้ยาสีฟันบูม และน้องยังมีส่วนผสมของฟลูออไรด์เข้มข้นถึง พันห้าร้อย พี พี เอ็ม นะคะ ช่วยป้องกันฟันผุแล้วก็กำจัดการก่อตัวของหินปูน และยังมีส่วนผสมของเพอร์ซิมอนที่ช่วยขจัดกลิ่นปากช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่นยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง ฟันขาวแข็งแรงต้องยาสีฟันบูม